สนใจรองเท้านั้นเอิร์ธเหรอ อ่ะไปเดินไป เดินไป เออเดินไป ไหนมีอะไรให้ช้อปปิ้งอ่ะ มีอะไรให้ช้อปปิ้งนะ โอ้ในนี้มีอะไรคะเนี่ย อุ้ย อุ้ย
ว่าไงลูก
<laughs> อุ้ยใครอ่ะโอ้ยไปดีกว่า ไปดีกว่าค่ะ อืมไหนใช่ป๊าป๊าหรือเปล่าเอาไปส่งอีกรอบใช่ไหมคะ ไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าจะใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ป๊าป๊านะ <laughs> เอามาแล้ว มาเวลา
ลูกคนต่อไปชื่ออะไรศรัทธา
<laughs>
ไม่มีค่ะ อย่าให้เห็นว่ามีนะคุณหมอนะ
เอาไปไหนเออไปกับเขาเหรอ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้นะคะ ไป ไม่ไป <laughs> ไปไปหามามิไปไปไป อะไรลูก <laughs> ไปหามามิ ขา ขาอุ้ยคือกำแน่นแท้เจ็บได้นี่เออกำซะแน่นเลย ไปเที่ยวไหนคะ ไปเที่ยวไหนคะโอ้เดินถอยหลัง เดินถอยหลังเป็น moonwalk เลย โอ้ชุดเข้ากับเบาะมากเลย โอ้ยมีที่วิ่งกว้างเลยเนาะ อย่าวิ่งเด็ก ในนี้ไม่มีอะไร ไป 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 ไม่มีอะไรไป เดินไปกินไปเว้ยเว้ย จ่องใคร ไปแล้วไปไหน โอ้ยชอบชี้กล้องนะ จุ๊บเหรอจุ๊บ <laughs> ส่องอะไรขนาดนั้นล่ะลูก <laughs> ฮะ ส่องอะไรขนาดนั้นล่ะ ขี้หยอกนะนี่ขี้หยอก <laughs> ใช่ไหมคะเว้ยขี้หยอก ขี้แกล้งเหมือนป๊าป๊าเหรอ ขี้แกล้งเหมือนป๊าป๊าเลยเอ้าสนใจรองเท้าอีกแล้ว มันคือรองเท้าหนูต้องโตก่อนหนูถึงจะใส่แบบนี้ได้ เอาชอบจิ้มรองเท้า อยากได้ไหมรีบโตดิ จะได้ใส่ มาไป ท่าทางจะไม่เหนื่อย
Morning และสวัสดีเพื่อนๆชาว Money Hero ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านทางเข้ามาเจอคลิปนี้เนาะเดี๋ยวผมขอไปอัปเดตหุ้นของเมื่อวานกันก่อนที่เราพูดหน้าเทรดกันเอาไว้ อย่างตัวที่ให้ระวังอย่าง CSS ก็โดนตบลงมาเลย ตบทีเดียวคือหลุด stop loss เลยนะครับ ที่คุยกันเมื่อวานใช่ไหมให้ดูใน time frame 5 นาทีและหลุด 1.21 ซึ่งหลุดพอดีเลย นะเปิดตลาดมาคือหลุดเลย9โมง55นาทีแล้วก็ย่อแล้วก็ทิ้งอย่างนี้คือเสียทรงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่างดูโฮมที่บอกว่าไม่สวยไม่สวยแต่ให้เฝ้า เนี่ยฮะ ลงมาแล้วฮะ แนวรับ 10 บาท 70 ตังค์มาแตะเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเช็คดูต่อวันนี้ ถ้าวันนี้ไม่ได้ทำแท่งแดงและวันนี้ปิดสวนแท่งเขียวได้เฮ้ยน่าสนใจ ลองดูนะดูโฮมจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเช็คตัวดัชนีให้ ตัวดัชนีเซตอย่างที่คาดนะครับ เป็นลักษณะของการซึมลง ซึ่งแนวรับ 1410 ผมยังคงใช้ 1410 นะ ถึงแม้ว่ามันจะปิด 1408 เพราะว่าผมเอาตัวเลขที่มันกลมๆนะฮะ แล้วก็แนวต้านยังคงอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นกรอบตรงนี้ผมยังมองว่ามันจะสวิงอยู่ในกรอบ 1410 แล้วก็ 1415 ข้างบนนะครับนะแล้วก็เป็นลักษณะของการซึมลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดใคร มอง DW ยาวๆ อาจจะต้องเป็นพุทแต่อย่ายาวมาก อย่ายาวเกิน 5 วัน โอเคไหมแต่ว่าในระยะสั้นต้องมองเด้งไว้ก่อนนะ เนี่ยฮะในระยะสั้นยังไงก็ต้องมองเด้ง ถ้าระยะสั้นมองคอนะ ให้วาง stop มันต้องเป็นเซต50ใช่เนาะ เซต50วาง stop ที่ 1862 ตรงนี้ได้เลยนะครับ ลุ้นขึ้นไปกินข้างบนนะ1867 แล้วก็เดี๋ยว put ลงมาต่อ แต่ถ้าเกิดใครเล่น DW ไม่เป็นอันนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่หุ้นติดสแกนของวันนี้วันที่ 12 มกรานะครับ เริ่มจากตัวที่ผมจะต้องเตือนก่อนนะฮะ ตัวแรกคือ BEC BEC เนี่ยลงมาย่ำที่โซนแนวรับ จริงๆมันน่าเล่นนะ แต่ว่า BEC มันเป็นขาลงแบบนะ มันลงโหดนะครับ ถ้าเด้งก็จะเด้งสั้นๆ เพราะฉะนั้นเอามาเตือนว่าเอ้ย ถ้ามันมีการเด้งจริงๆ มันจะเด้งไม่น่าจะเกิน 5 บาท แล้วก็จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ แล้วก็ตัว CENTEL เนี่ยอย่างนี้จบเกมแล้ว ถึงจะมีแรงซื้อตลอดทุกแท่งก็ตามนะครับ CENTEL ให้มองแนวรับที่ 41 บาท โอเคนะ แล้วก็คอมเซเว่นอันนี้เราเตือนมาตั้งแต่วันที่ 8 ใช่ไหม8 มกราแล้วก็ซึมลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ สุดท้ายฤทธิ์7เทพเจ้าดาวเหนือเป็นยังไงฮะ ตายครับ บอกเลยว่าตายเจอท่านี้ตายหมดเลย เราขายได้เลยคือนึกออกไหมว่า บางคนวาง stop loss ไว้ที่เท่าไหร่ ที่ตรงนี้ 24 บาท ถูกไหมวาง stop loss ที่แท่งเขียว ถามว่า เอ้ย เจอแท่งเนี้ย สมมุติว่าเราออกก่อน เรา เรา save ขาดทุนได้ไหม เอาเราขาดทุนแหละเราขาดทุนแน่ๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราออกก่อนตรงนี้นะครับมันจะ save ขาดทุนได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย25ตรงนี้24ได้บาทหนึ่ง บาทหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก 5% ได้ นะครับแล้วมันจะไม่ได้บาทหนึ่งด้วยเพราะว่าแท่งนี้มันปิดลบไป23เพราะฉะนั้นตรงนี้จะ save ได้ประมาณ2บาท2บาทก็เกือบ 10% แล้วนะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมดู pattern เหล่านี้ประกอบด้วยนะครับใครที่ไม่ได้เรียนในคอร์ส VIP ไม่เป็นไรนะผมเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกวันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เอามาเตือนนะ Triple I อันนี้จบจริงๆแล้วฮะจบการพักตัวในกรอบสั้นนี่ถือว่าลงต่อต้องไปทำฐานใหม่ แล้วก็ global นี่ก็จบเหมือนกัน น่าจะจบตามดูโฮมถามดูโฮมกับ global อะไรสวยกันให้เฝ้าดูโฮมไว้ก่อนนะแต่ส่วน global เนี่ยก็ใช่ย่อยเพราะ global มันชอบหลอกหลอกยังไงหลอกหลุดโลแม่งดึงกลับเพราะฉะนั้นวันนี้ การบ้านที่ทุกคนจะต้องไปดูต่อนะคือ global และดูโฮมมันปิดเขียวได้หรือเปล่าถ้าปิดเขียวได้มันจะเป็นชุดกลับตัวทั้งคู่ โอเคไหมแต่ชอบตัวไหนก็ลองตามดูแล้วกันนะครับ ต่อมาด้วยตัว J Mart J Mart นี่จบจริงอันนี้จบเลยปล่อยไปเลยโอเคนะ J Mart Singer เนี่ยปล่อยไปเลยนะครับอันนี้คือจบจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้มันหลุดมากกว่านี้แล้วอันนี้คือหลุด stop loss แล้วก็ มันมี DW ไหมถ้ามี DW รอเปิด put รอมันดีดก่อนนะรอมันดีดก่อนแล้วไปเปิด put ข้างบนแล้วก็รอ put ลงมาข้างล่างนะครับเหมือนกันนะทั้งซิงเกอร์ทั้ง J Mart นะฮะถ้ามี DW นะผมไม่ได้เช็คนะ แล้วก็ตัว M นะ M หลายคนก็เถียงหลายคนก็มองว่าเอ้ยมันน่าจะสิ้นสุดขาลงแล้วเนี่ยมันมีการกลับตัวแล้วเนี่ยมันก็มีการกลับตัวแล้ว มันยังลงต่อครับโมเมนตัมมันยังไม่สุดโอเคไหม M เนี่ย คือในใจผมเลยนะในใจผมอยากเห็นเลข2เลย แต่มันจะดูโหดเหี้ยมเกินไปเนาะ ขอดูเลข3ต้นๆไว้ก่อนแต่จริงๆเลยจริงๆนะ M ถ้าผม เพราะว่าอะไรเพราะความ make sense ในตัวกำไรความ make sense ในตัว PE นะผมให้20กว่าบาท38นี่ราคาแพงเกินไปสำหรับ MK Restaurant เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นราคามันจะยังคงไหลลงต่อไปเรื่อยๆถึงจะมีแนวรับอย่างนี้ก็ตามนะครับแนวรับตรงนี้มันเป็นแนวรับสั้นๆเดี๋ยวพอหลุดไปถึง38จริงมันจะดึงออกนะครับ ถัดมานะโมโนอันนี้จบเกมโมโนเราให้เฝ้าใช่ไหมแต่ตรงนี้จบเกมแล้วนะครับจบเกมก็ต้องยอมนะก็ต้องยอมก็ต้องถอยนะครับแล้วก็ XO อันนี้เอามาเตือนนะในกรอบย่อยของกรอบเนี้ยเป็นเทรนขาลงแต่มันเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วเนาะตรงนี้ให้ระวังนะมีโอกาสโดนทิ้งได้ นะครับโอ้วันนี้เตือนเยอะเหลือเกินต่อที่หุ้นสวยมีใครบ้างเริ่มตัวแรก 24CS นี่มาดีมากๆนะครับ กรอบนี้รอย่อก่อนก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้า 1.65 รอสัก 1.59 ก็ได้นะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีการพักตัวกี่วันนะครับไม่จำเป็นต้องรีบรอดูสักวันจันทร์วันอังคารก็ได้ผมคิดว่ามีโอกาสส่งมันมาดีแล้ว แล้วก็ ACE เนี่ยพูดตรงนะตัวเนี้ยอยู่ในVIP นะครับแล้วมีนักเรียนถามมาเยอะมากเลยเนี่ยมันยังไงมันเสียทรงหรืออะไรยังไงไหมซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยนี่มันพักตัวออกข้างโซนบน โคตรสวย นี่โคตรสวยแล้วก็ให้ stop loss ผมจำไม่ได้นะว่าในไลฟ์นะให้ stop loss เท่าไหร่แต่น่าจะประมาณ โซน 1.54 ถึง 1.55 ประมาณนี้นะครับและสุดท้ายมันก็กระชากคืนขึ้นไปแล้วแต่อย่างนี้นะ ถ้าเกิดใครมีต้นทุนโซนนี้ ตรงนี้ขายได้เลยนะครับหรือจะแบ่งขายก็ได้แบ่งขาย 30% 40% 50% ก็ แล้วแต่ แล้วก็ที่เหลือจะรอลุ้นต่อเพราะว่าทรงมันยังมาดี volume มันยัง support อยู่นะครับมีโอกาสพักตัวออกข้างเพื่อที่จะไปต่อนะครับแล้วระยะเวลาในการพักตัวมันจะต่ำลงเรื่อยๆเช่นตัวนี้นะ1 2 3 4 5 6 7มันเด้งแท่งวันที่7นะพักตัวมัน2สัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวรอดูชุดเนี้ยถ้ามันจะไปต่อจริงจำนวนในการพักตัวมันจะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ถัดมาด้วยตัว CKP นะ CKP ชุดนี้มีการเปิดโดด เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆตอนเช้าต้องเปิดโดดต่อนะเดี๋ยวรอติดตามดูนะ CK Power วันนี้นะฮะ เนี่ยแท่งมันสวยมากนะครับใน Time Frame 5 ที่ให้ Stop Loss อยู่ที่ 3.80 ถ้าเกิดใครดู Time Frame Day มันจะลึกเกินไป 3.68 ไม่เอาเนาะให้ใช้ 3.80 เป็น Stop Loss นะครับแล้วก็ DCC เฮ้ยมันเอาว่าDC เนี่ย ผมฝากเฝ้าใช่ไหม แล้วทีนี้มันมีการแหย่ขาขึ้นไปแล้วก็ตบลงมาแต่ตบลงมายังคงอยู่ในโซนแนวรับมันจะต้องเห็นภาพอย่างนี้แน่ๆเลยอันนี้น่าจะพักนานนะฮะน่าจะพักออกข้างออกข้าง ปั๊บดึงลงแล้วก็ดึงกลับดึงขึ้นแล้วก็ดึงลงดึงลงแล้วก็ดึงกลับแล้วก็ตีตัวออกข้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทรงอย่างเงี้ยเป็นทรงลักษณะของการสะสมพลังนะเพื่อที่จะขึ้นต่อเดี๋ยวรอดูติดตามดูนะว่ามันจะพักต่อได้อีกกี่วันนะครับ แล้วก็ดูโฮมนี่ฝากตามเลยเนาะดูว่าวันนี้ปิดเขียวไหมถ้าปิดเขียวได้ลุยแต่ถ้าปิดเขียวไม่ได้ก็รอนะไม่จำเป็นที่ต้องไปรีบนะจาน เอ้ยมันปิด 10.5 มันปิดแดงนะเล่นไปแล้วอาจารย์บอกให้ช่วยเฝ้าโอ้ยก็ฟังหน่อย หลายๆคนนะจริงๆที่ผมต้องเอามาพูดเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนจำแค่ชื่อหุ้นอย่างเดียว นะจำแค่ชื่อหุ้นจำแค่จุดแนวรับ นอกนั้น สมองเบลอจำอะไรไม่ได้เลย แนวต้านอยู่ตรงไหน stop loss สมองเบลอแล้วจำอะไรไม่ได้ เกิดมาจำได้อยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเฮ้ยถ้าแค่นี้นะ โคตรอันตรายเลย อย่าไปเล่น นะ save เงินของคุณไว้ถ้าคุณ ต้องมีความรับผิดชอบต่อเงินของตัวเองอะรู้ไหมซื้อแล้วเฮ้ยต้องรู้เว้ย stop loss อยู่ตรงไหนถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้อย่าเล่นอันตรายนะครับ ไปต่อ สอนไปบ่นไปด่าไปเนาะอ่ะ DT Sen DT Sen ชุดนี้นะครับน่าจะมาใหม่แล้วนะมีลักษณะของการเปิดโดดด้วยวันนี้น่าจะยืนเหนือ 1.89 ได้ถ้ายืนเหนือก็ stop loss นะจะอยู่ที่ 1.75 แต่ถ้ามันมีการเปิดโดดฟังดีๆนะถ้า DT Sen มีการเปิดโดดนะให้วาง stop loss ที่ 1.87 นะครับอ่ะ ถัดมาคือโมชิ โมชิเนี่ยสวยมากเปิดโดดด้วยตรงนี้ไปต่อแน่ๆ stop loss ใช้ที่ 49.50 นะครับแล้วก็ลุ้นกรอบเนี้ยน่าจะขึ้นไปแตะโซน54 บาท 25 สตางค์ได้นะครับแล้วก็ ถัดมาคือ Smart Smart เนี่ยเอามาให้ดูตั้งแต่เมื่อวานถูกไหมแล้วก็ผมบอกเฮ้ยยังไงก็ไปต่อแน่ๆแล้วก็มันก็เปิดโดดด้วยอย่างเงี้ยน่าสนใจแต่ขอบอกนะ Smart จะไม่ได้แบบวิ่งปึ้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 งขึ้นไปแต่มันจะวิ่งแล้วก็พักแล้วก็ย่อแล้วก็วิ่งแล้วก็พักแล้วก็ย่อเพราะฉะนั้นซื้อให้ทำใจนิดนึงใช้เวลาในการพักตัวนานพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ XPG XPG พูดตรงๆนะไม่สวยนะคือรายการเราเนี่ย <laughs> รายการเราเป็นรายการที่แบบคือขี้เหร่กูก็บอกขี้เหร่นะนึกออกไหมสวยกูบอกว่าสวยนะพูดแบบตรงไปตรงมาหลุดก็คือหลุดแพ้ก็คือแพ้ผิดก็คือผิดนะฮะอ่ะมาดูครับ แต่ตรงนี้ครับด้วยความ XPG ที่มันหลุดลงมาแล้วมันมีการดึงกลับแบบนี้นะอ่ะผมจะเอาให้ดู ผมจะ pattern การดึงกลับ ตรงนี้ การดึงกลับ เห็นไหมการดึงกลับของ XPG เนี่ย มันมีความได้เรื่องของมันอยู่นะ ดูนะ นี่การดึงกลับของ XPG นะ การดึงกลับ เล่นระยะสั้นได้ไม่หวังการกลับตัวโอเคไหมแล้วก็ให้วาง stop loss ที่ 1.17 ไปเลยถ้าหลุดถอยแต่ถ้าพักตัวมันดันไปพัก 1 2 3 โทษทีนะ พัก 1.23 เนี่ย2 วัน 3 วันให้ถอยก่อนไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอ 1.17 โอเคนะครับอ่ะ จบเรียบร้อยสำหรับหน้าเทรดที่ผมเตรียมมาใครที่จะไปเฝ้าของตัวเองไปเฝ้าได้เลยส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะใครที่อยากจะฝึกเรื่องของการอ่านกราฟเทคนิคแบบอ่านแท่งเทียนเนี่ยเพื่อเทรดในระยะสั้นนะผมและอาจารย์ออฟได้รวบรวมเทคนิคไว้ในอีบุ๊กเล่มแดงนะครับที่มีชื่อว่า Day Trade มือใหม่สู้มือโปรใครที่สนใจสอบถามเลยเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมาครับมาดูต่อผมขอเรียงคำถามให้ใหม่นะเคลนทุน 1.21 stop loss โอเคเขา run ขึ้นมาเหรอ ทำไมมันถึงเป็น อย่างนี้วะ ขาย stop loss 1.8 ขายต้าน 1.3 แล้ว stop loss มันจะไปอยู่ข้างบนได้ไงวะนะเคนเนี่ย 1.24 ถ้าคุณ stop loss 1.8 มันข้างบนตรงนี้เลยเหรอเขาน่าจะพิมพ์ผิดเนาะ ดูตามของเราดีกว่า เคนในลักษณะอย่างเงี้ยถือว่าสวยมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะ stop ข้างล่างเนี่ยมันลึกเกินไปนะเพราะฉะนั้นดูใน time frame 5 ทีแล้วก็ให้วาง stop loss ที่ 1.18 ก็ขอให้เขาพิมพ์ผิดเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ 1.18 ใช่ไหมครับ มาครับแนวต้านอยู่ที่ตรงไหนครับแนวต้านดูใน time frame day ฮะ 1.30 ใช้ได้นะแนวต้าน 1.28 1.30 ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ รบกวนสอบถามแนวโน้ม PAF รับมาที่ 1.58 stop loss 1.32 มีโอกาสไปต่อไหมคะ PAF นี่น่าจะจบแล้วนะ แล้วก็เป็นหุ้นที่เราไล่มาให้หลายวันด้วยนะ ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ ปิดขนาดนี้เนี่ย แล้วเล่นสั้นเนี่ยถือว่าจบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกมีนักเรียนท่านหนึ่งนะทักผมมาต้นทุนเขาน่าจะอยู่ประมาณ 1.3 1.4 แล้วตอนปิดตลาดเขาก็ถามว่าขายเลยดีไหมผมบอกว่ารอเปิดโดดก่อนตอนเช้าแล้วมันก็เปิดโดดแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ไล่ลงมาถูกต้องไหม ตรงเนี้ย ในชุดเล็กถือว่าจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องถอยแล้วนะครับดูนะผมเอา time frame 5 ทีให้ดูเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยคือหลุดเรียบร้อยนี่ยังหลุดต่อคิดว่าวันนี้น่าจะเปิดแล้วก็ลงต่อนะครับทีนี้เขามองไว้ว่าไงเขาจะ stop loss 1.32 1.32 อยู่ตรงไหนวะ 1.32 อยู่ตรงไหนวะตรง time frame day ก็ไม่ใช่ time frame เอ้า ทำไมถึงใช้ 1.32 เอามาจากไหนเนี่ย <laughs> ฮะโทษทีนะ มันไม่ make sense ที่อยู่ดีๆไปขุด ไอ้นี่มา เนี่ยออกไหมจริงๆมันไม่มีแล้วนะครับ stop loss ประมาณตรงนี้นี่ stop loss คือตรงนี้ แล้วลงมาอย่างเงี้ยคือไม่มี stop loss แล้วคือหลุดหมด ทุกทางแล้วแล้วใช้นี่ไม่ถูกอยู่แล้วเนาะใช้นี่ก็ไม่ได้135ก็ไม่ได้ ไม่มีแล้วนะครับคือต้องยังไงไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ครับมีแต่เหตุผลที่จะต้องไป แล้วมีโอกาสไปต่อไหมลงต่อนะครับมองอย่างนี้นะในระยะสั้นนะแต่ระยะยาวเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ LH ทุน 8.35 ขอแนวรับเพื่อซื้อตัว LH เป็นสมาชิกด้วยแล้วเราก็รันกันมาตั้งแต่ข้างล่างนะ LH เนี่ยนะแต่ทำไมทุนถึงดูโหด โหดหรือคุณพี่เขาอาจจะเล่นหลายรอบแล้วก็ได้ใช่ไหมLH เนี่ยมันมีการกลับตัว ทีแรกเลยเนี่ยจริงๆกลับตัวข้างล่างเนี่ยแนวรับมันจะประมาณ 7.7 นะครับ รันมาข้างบนเนี่ยถามว่าเสียทรงหรือยังตรงนี้ยังไม่ได้เสียทรงเป็นลักษณะของการพักตัวเพื่อไปต่อ แต่รู้สึกว่าผมเอามาเตือนด้วยนะ ถูกไหมใครที่ตามรายการทุกวันนะ LH เนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยให้ขายไปก่อนเพราะ ยังไงมันก็มีการกลับตัวอยู่แล้วข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อข้างล่างมันเป็นการประหยัดต้นทุน แต่ทีนี้คือรับมาที่ 8.35 นะครับจะหาแนวรับเพื่อซื้อตัวมันยังไม่มีสัญญาณโอเคไหมมันยังไม่มีสัญญาณ ต้องรอให้เกิดสัญญาณการกลับตัวต้องรอให้เกิด V shape ก่อนถึงจะถัวนะครับแต่จริง นะ นี่พี่ดามาคอมเมนต์ด้วยสวัสดีพี่ดาสบายดีไหมครับ ว่างๆมาเล่นได้นะพี่ดานะมาเล่นที่บ้านนะฮะ รบกวนขอแนวรับของ PT หน่อยค่ะมีทุนเดิมอยู่แถว 3.45 อยากเก็บเพื่อกินปันผลอ่ะมาดูครับตัว PTT ผมขออนุญาตเช็คปันผลนิดนึงนะ 5โอ้โห 5% ทุนเขาเท่าไหร่ 34.5 มันไม่ได้ต่างจากจุดปัจจุบันสักเท่าไหร่นะครับ แนวโน้มของปตทเนี่ยผมมองว่ามันชนต้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากเก็บกินปันผลเนี่ย คุณจะต้องรับให้ได้ในโซนแบบต่ำกว่า 32 ถ้าอ้างปันผลนะแต่อ้างปันผลคือมาจั่วเอาหัวอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ถูกแล้ว ใช่ไหมอยากจะซื้อยาวกินปันผลจังเลยตอนนี้เอาที่ผมเจอนะ คนส่วนใหญ่ เวลาซื้อก็ห้าว เอาถือยาวกินปันผลถือยาวกินปันผลแต่ซื้อตรงไหนซื้อตรงนี้ ซื้อตรงไหนซื้อตรงนี้ซื้อตรงไหนซื้อตรงนี้ซื้อตรงไหนซื้อตรงนี้ พอมันร่วงมาจะถัวจะถือยาวซื้อปันผลถัวพอลงมาปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวแม่งกลัว ไม่กล้าซื้อพอกลับมาปั้งโอ๊ยตรงซื้อตรงนี้จะถือยาว โอ้ยเอาให้มันดีๆ แผนของคุณคืออะไร ถูกต้องไหมแผนของคุณคือจะถือยาวกินปันผลเนี่ยต้นทุนมันต้องมีความได้เปรียบ แต่มาซัดตรงนี้ต้นทุนมันไม่มีความได้เปรียบเลย นะครับคุณต้องได้ในราคาถูกเพราะฉะนั้นจะถัวหรือจะอะไรก็ตาม คิดดูดีๆนะเงินเรามีจำกัดใช่ไหมถ้าจะถือยาวเงินมันต้องไปถูกฝังอยู่ในนี้แต่ออกมาทำอะไรไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้นทุน คือ สิ่งที่สำคัญอันดับแรกอันนี้ผมเตือนตลอดโดยเฉพาะสมาชิกเนี่ย ไอรายการหุ้นดีราคาถูกเนี่ยจะเตือนตลอดทุกครั้งเลยนะว่าเฮ้ยต้นทุนของคุณมันมีความได้เปรียบอยู่หรือเปล่าหลายตัวก็เอามาดูหุ้นดีดีดีมากแต่ราคามันไม่ดีก็ไม่ได้นะครับอ่ะขอสอบถามแนวโน้มนุสามาครับโอเคโซนนี้ใช้ได้นะ stop loss 0.37 แต่ว่าจริงๆก็ไม่ควรเล่นนะครับไซส์มันเล็กเกินไป ขอแนวโน้ม S R S S R S โอ้ มันขึ้นมาสวยแล้วครับแต่เผอิญมันชนต้านใครที่ห่อมาอาจจะต้อง แบ่งขายไปก่อนส่วนใครที่ไม่มีเดี๋ยวไปรอรับยุงล่างนะครับ ขอ ICN ย่อยจาน <laughs> ย่อยเลยล่ะดูมันไม่ค่อยดีเนาะพักมานานละ ICN ตัวหวีป่ะวะ อ๋อไม่หวี พักมานานไหม หุ้นไซส์ขนาดนี้ มี โฟดน้อยนิด นะน้อยเท่ากับหอยมดก็ไม่ปาน ทำไมหุ้นตัวละ2 บาท เทรดกันวันละเท่าไหร่วันละ500,000 volume เท่าไหร่วันหนึ่งวันละล้าน bid offer ช่องหนึ่งเท่าไหร่หลักหมื่นโคตรน้อยอย่างเงี้ยจริงๆไม่ควรเล่นเลยนะครับ ไม่ควรเล่นเลยหมายความว่าอะไรมี volume กระชากขึ้นมาหน่อยมันก็ไป มีคนเทขายขึ้นมาหน่อยมันก็ลง อย่างเงี้ยจริงๆให้มองผ่านไปได้เลยนะครับ TH ครับทุน 1.35 stop loss ไม่ทันแล้ว น้ำตาจะไหล ถือระยะกลางถึงยาวพอไหวไหมนี่ไงนี่คือตัวอย่างที่ดี อย่างที่ผม บอกเอาไว้อ่านมาดูตรงหัวมันมีปันผลปะวะ ตรงหัวมีปันผลอยู่ 0% นี่แหละฮะเห็นไหมเราพูดไม่ผิดหรอก แล้วก็ซัดมาที่เท่าไหร่ ต้นทุน 1.35 ไม่เป็นไรตำแหน่งของการซื้อนี่ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าเราไม่ถอย เนาะเราไม่ยอมถอยที่ตำแหน่งซื้อเนี่ยโซนพักตัวเนี่ยถือว่าดีใช้ได้นะ ราคาซื้อไม่ได้เสียนะครับแต่พอมันหลุดลงมาอย่างเงี้ยต้องถอยครับแต่พอเราไม่ถอย เราจะหาเหตุผลมาอ้างเลย ขอระยะกลางเลยดีกว่า หรือระยะยาวก็ได้ครับอาจารย์เอ้าแล้วตอนมาซื้อกะยังไงผมก็กะมาเดย์เทรดนี่แหละครับ <laughs> นึกออกไหม ทีนี้พอไหวไหมคือตัวธุรกิจของตรงหัวเอาอย่างนี้ผมถามคุณมันติแคสเนี่ย ทราบไหมว่าธุรกิจของตรงหัวคืออะไร ร้อยทั้งร้อยผมคิดว่าไม่ทราบ แต่สมมติตอบทราบครับ มันเก็บหนี้ แล้วรู้ไหมว่าใครเป็นคนเก็บหนี้ให้ตรงหัว แล้วเขาเก็บหนี้ได้หรือเปล่า นึกออกไหมฮะอันนี้หนาวเลยนะลองไปอ่านแบบรายงานตัวไตรมาส 3ของตรงหัวก็ได้ครับว่าเป็นยังไงจะได้รู้ว่ามันไหว หรือมันไม่ไหว อิทธิจบยังคะมาดูครับ จริงๆมัน engulfing เนาะแท่งนี้มัน engulfing มันไม่สวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาทำใบพัดในลักษณะนี้อีกนะครับ ใน time frame เล็กนี่ก็น่าจะจบเกมไปตั้งนานแล้วนะนี่จบไปแล้ว ตรงนี้ผมมองจบเกมนะครับ SCL มีโอกาสขึ้นไปกลับแนวต้าน 2.42 เปล่าครับ stop 1.57 ได้เปล่าโอ้โห ทรงแบบนี้ กะจะให้มันไปอย่างนี้เลยเหรอฮะ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ คิดว่ามันจะไปไหมฮะ โดยส่วนตัวคิดว่ายากมากเลยครับ แนวต้านนี้เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยากมากๆยกเว้นแจ๊ส ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ถ้ามีแจ๊ส <laughs> กรณีเดียวนะแต่ตรงเนี้ยมันมีแรงซื้อกลับมาก็จริงครับแต่มันอยู่ในโซนล่างมากๆเลย เป็นแรงซื้อเพราะศรัทธาในแนวรับตรงนี้แหละมันก็เลยดีดกลับคืนขึ้นมา ตรงนี้นะฮะผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน2 บาท ตรงนี้นะ สัญญาณนี้แล้วก็เทรดกันไม่เกิน 3-5 วัน แค่นี้ แล้วเขาจะใช้ stop loss ที่อะไร 1.57 1.57 อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ใช้ 1.67 นะไม่ 1.57 ลึกเกินไปครับ เราซื้อเพราะแท่งนี้ใช่ไหมถ้าซื้อเพราะแท่งนี้ก็ต้องวาง stop loss ที่แท่งนี้ เอาแค่นี้พอ เชียร์ดูโฮมหลุดใจลายมา <laughs> น้องแบงค์อันนี้แซวกันเล่นๆนะ เคเจนทุน1 บาทมีโอกาสไปต่อหรือพักคะ เคเจน ทุน1 บาทเพิ่งซื้อนะครับ ทรงดีนะแล้วก็ผมมองขึ้นต่อครับ แต่ว่า ไหนๆทุน1 บาทเนาะ stop loss ก็อยู่ที่98 สตางค์แล้วกันนะครับไซโน่เป็นไงบ้างคลิปนะครับ นะคลิปนะคลิป ไซโน่ อ๋อเป็นการย่อตัวเฉยๆ นะครับในชุดขึ้นที่เขาขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เป็นขาขึ้นอยู่แล้วตรงนี้ก็จะมีการย่อตัวแต่ระวังมันพักลึกแค่นั้นแหละ stop loss ให้มองไว้ที่ 1.59 นะครับขอแนวรับ ASK โอ้เขาบอกว่าจะสะสมยาวอันนี้น่าสนใจเพราะ ASK มันลงมาลึกนะครับ มันลงมาลึกมากๆ19 บาทกว่า ถ้ามองเขาบอกเอาแนวโน้มหรือแนวรับแนวรับจริงๆอ่ะ มันยังไม่มีหรอกเพราะว่ามันยังทำฐานอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะมองยาวก็เฉลี่ยไปแล้วกันผมดูปันผลนะ ASK อยู่ที่ 7% เลยนะ โหดพอสมควรนะครับ ก็ลองดูแล้วกันแล้วถ้าเกิดชุดนี้ มันมีเขียวแทรกมันมีการดึงมันมีการทำ V shape แล้วก็มีการเทส 21.20 และผ่านจะเป็นการกลับตัวในชุดของต้นเทรนแต่ตรงนี้ยังไม่กลับตัวนะครับ สอบถาม SMD ครับแบบนี้พักตัวมีโอกาสไปต่อไหม SMD อ๋อมันพักตัวนานเกินไปครับ เนี่ยฮะ มันกระชากขึ้นมาเนี่ยบอกตรงๆว่าโอ้สวยขนาดนี้หัวกระไดไม่น่าจะแห้งนะฮะ แต่ว่าเอ้าอะไรวะ ทำไมถึงพักตัวนานขนาดนี้ ถ้าเกิดหุ้นมาแรงๆหล่อๆสวยๆอย่างนี้นะครับการพักตัวไม่ควรจะนานแต่ถ้าเกิดพักตัวนานเกินไปถึงแม้ว่า volume มันจะแห้งก็ตาม มีโอกาสซึมแล้วก็ย่อแล้วก็ซึมแล้วก็ย่อลงนะครับ volume มันหายไปหมดแล้วเนี่ย volume หายไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวัง stop loss ไว้ที่7 บาทถ้วนขอแนะนำ AWC ทุน 3.68 AWC ทุน 3.6 อุ้ยสวย รอลุ้นต่อนะยังไงมันก็มีการดึงนะฮะวาง stop loss ที่4 บาทถ้วนนะครับโอเคจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะฝากไปถึง สาย VI จำเป็นทั้งหลายนะครับถ้าคุณมาด้วยเหตุผลใดคุณควรกลับไปด้วยเหตุผลนั้น ไม่ใช่ซื้อผิดซื้อพลาดขาดทุนติดดอยอะไรมาแล้วกูก็อ๋อขอถือยาวขอถือระยะกลางก็ยังดี นะมันจะไม่ดีแล้วมันก็จะจมทุนแล้วก็เอาเงินไปเทรดตัวอื่นก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น stop loss มันก็ควรที่จะ stop loss นะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าบ่นนะฮะก่อนจากกันไปก็สมัครกันไว้นะฮะเดือนละ300 <laughs> เป็นกำลังใจขายของแม่งตรงๆเนี่ยแหละนะสมัครไว้นะเดือนละ300คุณจะได้รับคอนเทนต์พิเศษจากผมและก็จากอาจารย์ออฟผมมีลงให้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะฮะส่วนอาจารย์ออฟลงให้ในวันอาทิตย์เป็นการบ้านหุ้นนะครับหาปุ่มสมัครไม่เจอดูข้างล่างมีคำว่าสมัครสมาชิกเพื่อรับการบ้านหุ้นทุกสัปดาห์แต่ถ้าหามันไม่เจออีกก็ทักมาที่ Line @MoneyHero แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับสวัสดีครับ